ทดลองตามชื่อคลิปเลยนะไปอ่ะเขาก็จะกลืนไปกับผิว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะได้ยินเสียงบางเสียง คือเราอ่ะรอให้เขาหยุดไม่ไหวแล้ว เราก็เลยเหมือนโดนดุเลยอ่ะเราก็เลยเปิดคลิปขึ้นมานะคะ เพราะเรารอมาทั้งวันแล้วจริงๆ วันนี้เราจะมากับการทดลองตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็คือแป้งตัวหนึ่งที่แบบว่ายอดฮิตฮิตมากๆ อะไรที่ฮิต ฉันจะตื่นเต้นตลอดเลย เรายกเลยละกันเนาะ เพราะว่าจะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ราคาน่ารัก น่าจับต้อง ก็เลยคิดว่าควรจะมาแนะนำกัน นั่นก็คือ 2P Original Oh My Good Skin Filter นะคะ Translucent Powder ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแป้ง Translucent ก็ทุกคนก็จะเห็นว่าผิวเรามาประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราจะมาทดลองตัวนี้ด้วย เรารีวิวของเขาไปเป็นน่าจะเป็นลิปก็คือชอบใช้ดีราคาไม่แพงนะคะ วันนี้เราเลยจะมาลองตัวนี้ ตัวแพ็กเกจเนี่ยคือดูมินิมอลมินิใจมากๆนะ นี่ แบบนี้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวแป้งเนี่ยเขาเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงเป็นเนื้อละเอียดด้วยนะ ช่วยเบลอผิวช่วยเบลอรูขุมขนต่างๆได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรอยต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวแป้งเขาเนี่ยจะ ไม่ก่อให้เกิดการเป็นสิวด้วย อันนี้ก็คือข้อดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือแป้งเนี่ยสามารถเติมระหว่างวันได้นะคะ คือเขาจะช่วยให้เมคอัพของเราเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิม เช่นแบบทั้งวันหน้าก็คือเริ่มไม่ไหวแล้วก็คือซับตัวนี้ก็จะช่วยเมคอัพกลับมาสวยเหมือนเดิมได้ ด้านในนะคะพัฟต้องบอกว่าลองใช้มาแล้วเพราะว่าอดใจไม่ไหวจริงๆนะคะ พัฟเขานุ่มมากแบบนุ่มจริงนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อแป้งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อละเอียดเขาจะเป็นตะข่ายมาแบบนี้นะคะ และตลับนี้นะคะมาในราคา 279 บาท ราคาแบบว่าน่าคบหาสุดๆนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยมาให้ถึง 10 กรัมเลย ก็คือใช้ไปเถอะ นี่เห็นปะที่จะลงคือแก้วลงรองพื้นมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแก้วจะขึ้นตอนที่ไม่ได้ลงรองพื้นให้ด้วยนะคะ แบบผิวเดี่ยวๆกับอันนี้ลงรองพื้นมาแล้วก็จะ มี1ระดับแล้วก็เดี๋ยวลงกันดูว่าเขาจะช่วยเบลอรูขุมขนได้ประมาณไหนนะคะ ขอซูมใกล้อีกนิดนึงนะคะ ก็จะให้ดูเนื้อแป้งเขาก่อนนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเบลอโฟกัสมาก นี่เนื้อเขาจะแบบ เนียนละเอียดนะคะ เป็นแบบนี้เป็นโปร่งแสงก็คือถ้าเราเกลี่ยเกลี่ยไปอ่ะเขาก็จะกลืนไปกับผิว ขึ้นแบบอีกแบบหนึ่งให้ดูก่อนละกันเนาะแบบลงเดี่ยวๆว่า ตอนลงเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีรูขุมขนอยู่ คือกล้องอาจจะแบบโฟกัสไม่ได้ชัดมาก เพราะว่ารูขุมขนแก้วไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า แต่ว่าถ้าซูมให้ดูก็จะเห็นว่ามีรูขุมขนนะคะ ก็จะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนว่าช่วยเบลอรูขุมขนได้แค่ไหน คือตอนแรกแก้วลองลงไปกับหน้า แก้วรู้สึกว่าเหมือนพรางรูขุมขนแบบให้ดูแบบเนียนลงไปเลยจะต้องแบบโฟกัสแบบชัดๆจริงๆนะคะ อันเนี้ยแก้วคิดว่าเขาเบลอได้ แต่ว่าตรงอื่นด้วยความที่เขาเป็นแป้งที่เป็นโปร่งแสงแบบนี้เขาก็จะปกปิดได้กลางๆนะคะ แต่แก้วอาจจะให้ทุกคนดูประสิทธิภาพเดี่ยวๆของเขาว่าทาออกมาแล้วได้เป็นประมาณนั้นนะคะ ก็คือถ้าข้างที่ทาน่าจะดูนวลขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบว่า เหมือนใส่ฟิลเตอร์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกข้างหนึ่งก็คือจะชัดจริงนะคะ มีรูขุมขนอยู่ ส่วนหน้านี้ที่เราจะลงให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาแป้งออกมาก่อนนะคะ ทีละนิดก็ได้ นี่ประมาณนี้ ทุกคนจะเห็นรูขุมขนตรงนี้เนาะ เห็นอยู่เนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกดลงไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทากดไปนะคะ ทั่วครึ่งหน้าฝั่งนี้แล้วให้ดูความต่าง น่าจะเห็นความต่างนะคะ อันนี้ก็คือข้างที่ทาแล้ว แล้วก็ข้างที่ยังไม่ได้ทา เดี๋ยวเราจะทาทั้ง หน้ากันเลยนะคะ finish look วันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแก้วจะทิ้งเวลาจริงๆอะแก้วจะถ่ายคลิปเนี่ยต้องนานแหละ แต่รอให้เสียงฝนหยุดอย่างที่บอก แต่ก็กลัวว่าจะไม่ได้ถ่ายสักที เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรอให้แบบผิวผ่านเวลา 2-3 ชั่วโมงให้แบบน้ำมันเกิด แล้วก็เดี๋ยวเติมหน้าให้ดูอีกนะคะ ขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาให้ดูลุควันนี้คงจะแต่งเบาๆ เพื่อให้เห็นงานผิวโดยรวมนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วแต่งหน้าเสร็จมาพักใหญ่แล้ว แล้วก็ผมก็คิดว่าแบบเก็บดีกว่ามันจะได้ดูแบบ complete look ให้ทุกคนได้เห็นเมคอัพชัดๆนะคะ ลุคที่ออกมาก็จะเป็นลุคประมาณนี้ คือรู้สึกว่าผิวสวยมาก นี่ กริบกลับเลยนะคะ ความเงาใดๆ ก็จะเห็นว่าแอบเพิ่มนิดหน่อยนะ อันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์นะคะ ทุกคนหน้าไม่ได้มัน ก็คือเพิ่มให้มีแสงและเงาตกกระทบนะคะ สวยมาก แล้วชอบมากเลยอะเมคอัพลุคนี้ ทุกคนคิดว่าไง ทุกคนชอบลุคนี้กันไหม ซึ่งเดี๋ยวเราจะทิ้งเวลานะคะ สักประมาณ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ให้แบบความมันเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราจะลองซับหน้าด้วยแป้งโปร่งแสงของ 2P Original ตัวนี้นะคะ ว่าพอซับแล้วเนี่ยผิวยังดูสวยเหมือนเดิมไหมที่เขาเคลมไว้อีกหนึ่งคำเคลมนะคะ ที่เราจะทดสอบกัน แต่ว่าในคำเคลมในเรื่องของเบลอรูขุมขนเนี่ยแก้วคิดว่าให้ผ่านไปเลย เพราะว่าเห็นกันอยู่แล้วแหละในกล้องแล้วก็ในกระจกที่แก้วส่องนะคะ สรุปได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวจะ ทิ้งเวลาหน้านี้นะคะ อีกพักหนึ่งจริงๆอะทิ้งเวลามาชั่วโมงนิดๆแล้วนะ เพราะว่าอีฉันน่ะก็ไปเล่น TikTok มานะคะ ก็เลยจะผ่านเวลามานาน แต่ว่าเพิ่งจะมาอัปเดตนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทิ้งเวลาอีกพักใหญ่ๆนะคะ เพื่อให้ดูผิวว่าเป็นยังไงหลังผ่านไปยาวนานนะคะ กับเมคอัพลุคนี้ มาสรุปกันค่ะทุกคนนี่อัปเดตผิวในช่วงเวลา2 ทุ่มกว่านะคะ ซึ่งเราเนี่ยกะเวลาไว้ว่าประมาณสักแบบให้ความมันเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาสรุปก็คือประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ว่าอันนี้ผ่านเวลาไป 5 ชั่วโมงกว่าเกือบ 6 ชั่วโมง เพราะว่าแก้วรอความมันขึ้น ตรงเงาๆตรงเนี้ยก็คือจะเป็นในส่วนของไฮไลท์เนาะ แต่ความมันอะคือมาได้แค่ตรงนี้เอง มันน้อยมาก มาสรุปดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมแป้งให้ได้ดูกันด้วยว่าเติมทับเข้าไปเนี่ย ผิวจากที่มีความมันเล็กน้อย คือแก้วว่าเขาคุมมันดีเลยนะ ดีจนแบบโอ้เรารอไม่ไหวเดี๋ยวจะ 6 ชั่วโมงแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาลองว่าทัชแล้วผิวสวยเหมือนเดิมไหม กลับมาสวยเหมือนเดิมไหม เอาจริงๆตอนนี้ผิวก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าจะกลับมาสวยกว่านี้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลย เพราะว่าถือว่าตรงนี้ก็คือเป็นช่วงนี้นี่ความมันนะคะ ก็จะค่อยๆกดซับไปแบบนี้ ใครไม่เห็น ใครต้องเห็นนะ ความมันเมื่อกี้เนี่ย นี่ ความมันตรงจมูกเมื่อกี้นี้ เห็นปะ กับข้างนี้ นี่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  ตึบเลย ตึบเลย กดผิวให้ดูนะคะ ครึ่งหน้าฝั่งนี้ที่ เติมแป้งเข้าไปนะคะ คงเห็นจมูกตรงนี้กันแล้วนะคะว่าผลเป็นยังไง คือเบลอผิวสวยเหมือนเดิม แล้วก็ผิวกลับมาเห็นปะ ใช้งานได้อีกหนึ่งรอบนะคะ เข้าที่เข้าทางมากขึ้นเห็นไหม นี่ นี่ จมูกหายมันแล้วนะคะ โอเค สรุปเลยละกันนะคะ ให้ ในกล้องเป็นคำตอบสำหรับเพื่อนๆทุกคนว่า ให้กี่คะแนนสำหรับแป้งเบลอผิวอันนี้ เรียกเต็มๆแล้วกันเนาะ 2P Original Oh My Good Skin Filter นะคะ ทุกคนคิดว่าไงผลที่ออกมาสำหรับแก้วเรียกว่าประทับใจ แล้วก็รู้สึกชอบในความแพคเกจจิ้งด้วย แล้วก็ชอบสีแพคเกจจิ้ง และอีกอย่างที่ชอบก็คือเนื้อแป้งนะคะ เขาจะเป็นแป้งที่เนื้อแบบละเอียดมากๆ แล้วก็ช่วยเบลอช่วยอะไรตามคำเคลมได้จริง แล้วก็กลับมาทัดหน้าใหม่เนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าผิวยังสวยอยู่ สำหรับแป้งตัวนี้ก็คือราคาดีด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าหาซื้อไม่ยากนะคะ พิกัดการซื้อทุกอย่างก็จะขึ้นให้ตรงนี้ แล้วก็ใน description หรือว่าถ้าใครที่ดูใน FanPage เนี่ยก็จะขึ้นให้ในแคปชั่นเลยนะคะ จะได้ไปจัดตามกันได้ ถ้าใคร สนใจอยู่แล้วใครกำลังมองหารีวิวแป้งรุ่นนี้อยู่วันนี้แก้วมาทำให้ทุกคนแล้วนะคะหวังว่าจะชอบกันแล้วก็วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย